ครับ
สวัสดีครับ นี่
ครับ
กว่าพี่แคทจะลงจังหวะได้ ค้างไว้สักพักหนึ่งเลย
คือต้องไว้ให้จีนิดนึงเผื่อพักหายเหนื่อยไง
พักหายเหนื่อย สวัสดีก่อนแล้วกันนะครับอย่างเป็นทางการ
ครับ ครับผม
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ร้านฟินาเล่ครับ โอ้โห
เวทีดีมาก
ค่ะ วันนี้พวกเราสี่คนมาในธีมอะไรคะ
ตีมอะไรครับ
จริง
Drive me crazy
Drive me crazy ค่ะ
ใช่ฮะ
มันเป็นยังไงครับอาศัย
นั่นสิคะ
นั่นสิครับ
ร็อกหรือเปล่า
Drive me crazy มันคือประมาณว่าแบบคุณทำให้ฉันแบบบ้าคลั่งอ่ะ
ใคร
อ่า
บ้าคลั่ง
ไม่เฉพาะคุณทำให้เราบ้าคลั่งใช่ป่ะเราก็ทำให้เขาบ้าคลั่งเหมือนกัน
เออ
มาคลั่งไหมคะ
ไม่ดูจากการแต่งตัวแต่ละคนนะครับเริ่มจากคนแรกเป็นหญิงเลยครับ
นี่เจ้า
นี่ตอนแรกจะบอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนส่งมาในกลุ่มเลยว่าแบบธีมร็อกแล้วก็ส่งรูปมาว่าจะแบบแนวนี้
ถูกต้อง
ไม่
ทุกคนเลยก็แบบ
อันนี้ไม่ใช่ร็อกอันนี้คือสายแบลค่ะทุกคน
แบ๊วใช่ไหม
อันนี้คือสายแบล
เดี๋ยว
ใช่
ตรงไหนที่เรียกว่าแบล
นี่เป็นลอกเลียนแบบพี่พลอยใส่เลยนะ
โอเควันนี้พี่ก้าวเรียนแบบ
ไหนยืนคู่กันยืนคู่กัน
เห็นไหมเหมือนเลยอะ
เหมือนไหม
เฮ้ยเดี๋ยวจี มันเหมือนตรงไหนวะ
อะไร เหมือนตรงไหน จะบอกก่อนว่าก่อนจะมาถึงจุดนี้ได้เราค่อนข้างจะ ซีเรียส
ครับ
ซีเรียสเรื่องทรงผมมาก
จริง
เพราะว่ากัสอ่ะก็เป็นห่วงทรงผมเหมือนกันทำลำบากมากกัสก็เลยบอกว่า จีจีทำไมหัวจีสูงจังเลย
จริงๆก็ถามตลอดนะจีทำไมหัวสูงนี่ดูดิเอาดูดิไม่เชื่อดูดิสูงมากสูงไหมครับสูงไหม
คือ สูงไหม
สูงไหม
สูงเหมือนกันนะแต่แบบว่าหันไปเหลียวมัน กัส
ไม่แพ้กัน
หัวเธออีกนิดเดียวก็จะหอไอเฟลแล้วเหมือนกันนะจ๊ะ
จิโร่ครับ นายต้องเข้าใจเรานิดนึงว่าความสูงเรามีแค่นี้เราก็ต้องใช้ผมเพื่อประโยชน์นิดนึงนะ
เดี๋ยว ก่อนหน้านี้เป็นไงลืมอะไรฮะ
ลืมเสริมส้นครับผม
ลืมเสริมส้น ฮัลโหลแม่ฮัลโหลแม่
เครียดเลยค่ะเครียดเลย
นี่
ตอน sound check
ถึงขั้นโทรหาแม่นะฮัลโหลแม่แม่อยู่บ้านบอก
ไหนว่าอีสานดิ
คนใต้พูดอีสานได้ไง
ฮะ เฮ้ย
ว่าไงคุยกับแม่ว่า
ว่าวบ่ได้ฮัลโหลแม่ยี่ไสครับลืมเสริมส้นอยู่ทั้งห้อง
ลืมเสริมส้นคือเครียดมาก
แล้วคือเด็ดกว่านั้นแม่ลงมาจากห้องแม่ลืมหยิบเสริมส้นมา
โอ้ทำไงอ่ะ
แล้วแม่ไม่มีกุญแจ
อ้าวทำไง
แล้วแบบอ้าวตายแล้วแม่ผมมีเสริมส้นกับเตี้ยแล้วไม่ได้ไงเนี่ยก็เลยโวยวายอย่างไรก็บอกแม่ไปเอาที่รปภใส่แล้ว
นี่สรุปใส่หรือยังเนี่ยสรุป ใส่แล้ว
เบ
ใส่แล้วใส่แล้ว
นพี่ใส่แล้วโอเคอะไรนะครับ นี่ขนาดใส่ก็เกือบเท่าจีอะนะจริงๆอ่ะ
ไม่ยอมกัน
ไม่ยอมกัน มาวันนี้ก็ค่ำคืนสนุกสนานนะครับก็หลังจากนี้จะมีความสนุกมามอบให้ทุกคนอีกมากมายเลยทีเดียวก็
ครับ ใช่
เงียบเลย
อยากให้ทุกคนนะฮะเพลงช้าโบกมือซึ้งไปตามๆกันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเพลงเร็วนะฮะโยกไปขยับไปพร้อมๆกันนะครับผม
จริง
ค่ะ
ส่วนช่วงต่อไปนี้
ครับ
พวกเธอไปกลับก่อนไป
เอาไปแล้วเหรอ
อ้าวเพิ่งมาเองเนี่ย
เดี๋ยว ขออนุญาตไปส่งน้องก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเบนมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
อ้าว
โอเค
อ่ะไป
เอ๊ะไปจริงเหรอ
ไปก่อนนี่เข้าทางนี้
ไปด้วยเหรอ
โอเค มาเดี๋ยวเบนจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะฮะ เป็นเรื่องนี้ครับ